เอาละครับ สวัสดีครับรายการนี้นะครับเป็น
สวัสดีครับ
รายการที่ รายการที่เราจะมีความชีวิตสนุกไม่เครียดนะครับ วันนี้นะครับ ก็ เป็นเกี่ยวกับ ร้านชื่อร้านไก่ย่างชื่อดังร้านหนึ่งนะครับ เป็นร้าน เป็นร้านที่ มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ แต่เจ้าของร้านนะครับ วันนี้ไม่มานะครับ ก็เลยมีน้องเจ้าของร้านนะครับ มาเป็นตัวแทนนะครับของ
พอแล้วเดี๋ยวดู
การเป็นการ การในร้านพันไก่ย่างครับ ตูนครับตันติกรครับ
พี่ฟ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าเรื่องตลกเนี่ย
สวัสดีครับ เอาละครับให้
ไหนพี่ฟ้าบอกว่า
ให้ ให้คุณให้คุณตันติกรนะครับ ไปเล่าไปเล่าเรื่องเกี่ยวกับชีวิต ที่อยู่ในร้านนะครับอ้าวเล่า
โอ้ยไม่เอาอยากเล่าแบบตลกอ่ะ
ก็ใช่ไงครับ เราเราตลกไปได้เลยครับ
มีอยู่วันหนึ่งนะครับ ผมเดินไปผมสะดุด คุณคิดว่าเปลือกกล้วยใช่ไหมครับ ได้เลยครับ ผมเหยียบขี้ลื่นไปเลยครับ ในตอนนั้นผมก็เบรกไม่ทันไปชนกับต้นไม้ ต้นไม้มีแต่ขี้ ผมกินขี้ไว้ ผมอมขี้ไว้ และจากนั้น ผมก็ ไปกินขี้อีกเพราะขี้มันอร่อยสุดๆพอขี้อีกปุ๊บ ผมก็ไม่รู้ว่าใครมานะครับ
หนังสืออ่านไม่ออก
วันนี้เดี๋ยวผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ เฮ้ย ตลกเลยเลย
คนนั้นคือใคร คนน้ำหมา